สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นรุ่นโคตรเศรษฐี เก้าสิบเก้า นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นปี หกสาม นะคะ สองห้าหกสาม อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใบสาเกหรือเปล่า ถ้าหนูพูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะ นี่จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะคะ สวยอีกเหรียญน่าเก็บมากเลยค่ะ อ่า ใครที่กำลังมองหานะคะ กำลังสะสมหลวงพ่อพัดอยู่ อ่า รุ่นนี้ก็ไม่น้อยหน้าเลยค่ะ น่าสะสม สวยมาก อ่า น่าเก็บอีกเหรียญเลยนะคะ อ่า ใครที่สนใจทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ bung จุดจุดห้าห้า หรือโทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะ อ่า อยากดูเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม อันนี้จะมีเลข อันนั้นจะเป็นโค้ดใช่ไหม มีโค้ดพอพานแล้วก็สองเก้าหนึ่งนะคะ อืม เลขสวย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ